จารึกเกี่ยวกับต้นกำเนิดของสนามรบโบราณมีไม่มากนัก เพียงแนะนำสั้นๆนี่คือสนามรบโบราณที่มีต้นกำเนิดที่ลึกลับมากและมีความโชคดีมากมายในสนามรบตราบใดที่คุณโชคดีและได้รับโชคดีหนึ่งอย่างคุณจะออกเดินทางทันทีและสนามรบโบราณนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา เนื่องจากจะมีกองกำลังชั่วร้ายมากในสนามรบโบราณภายในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นกองกำลังชั่วร้ายในสนามรบจะอ่อนแอลงหากคุณเข้ามาในขณะที่สนามรบยังไม่เปิดแม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานพลังร้าย จุลภาคจะถูกพลังร้ายครอบงำ ในขณะนี้มีทางเดินปรากฏขึ้นเหนือประตูฮงเมงสหายนักพรตเต๋าเสียงของลินลี่ดังก้อง ทางเข้าสู่สนามรบโบราณได้ถูกเปิดออกแล้วตามทฤษฎีแล้วผู้ที่แข็งแกร่งในขอบเขตแห่งการบ่มเพาะสามารถเข้าไปได้แม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งในสถานะที่วุ่นวายก็สามารถเข้าไปเพื่อค้นหาโชคลาภ และแม้แต่ค้นหาความลับของสนามรบโบราณ อย่างไรก็ตามเฉพาะสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่เวทีที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ ทุกคนได้โปรดเวลาสำหรับการเปิดสนามรบโบราณนี้คือสิบยุคหลังจากสิบยุคณจุดสิ้นสุดของสนามรบโบราณพลังงานชั่วร้ายเหล่านั้นที่มีที่ถอยร่นจะกวาดไปทั่วอีกครั้งเอาเถอะ เจ้าต้องถอนตัวจากสนามรบโบราณภายในสิบยุค ตามเสียงของลินลี่สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและเข้าไปในอุโมงค์สิ่งมีชีวิตจำนวนมากเข้ามาเจียงเฉินไม่รีบร้อนเช่นกันเขายืนขึ้นและมองไปรอบๆล้อมรอบด้วยเพื่อนของเขา ไปดูเจียงเฉินมองไปที่ชายที่แข็งแกร่งคนอื่นๆและพูดว่าฉันไม่เคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่าสนามรบโบราณนี้และฉันไม่รู้ที่มาของสนามรบโบราณนี้แต่ฉันรู้สึกว่าว่าสนามรบโบราณนี้ไม่ธรรมดา บางทีในสนามรบโบราณนี้อาจมีโอกาสและโชคดีซ่อนอยู่และความลับบางอย่างที่เราไม่รู้จี้ซา ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าพี่เจียงฉันจะไม่ไม่ไปเมื่อการล้างแค้นของ จี เอส เอช เอ ได้รับการล้างแค้นแล้วเธอก็ไม่แสวงหาโอกาสและโชคลาภอีกต่อไป ฉันก็จะร่วมสนุกด้วยจื่อเว่ยพูดด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ใน Infinity Realm แต่เธอก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ Infinity Arena แต่การไปที่สนามรบโบราณก็ไม่เลวข้าก็จะไปด้วยชิงวูซูกล่าวเธอสนใจเพียงสนามรบโบราณเท่านั้น ในเหตุการณ์สุดท้ายเธอกำลังล่าถอยและพลาดโอกาสมาคราวนี้เลยต้องไปดูซะหน่อยยกเว้น จี เอส เอช เอ คนอื่นๆต้องไปสนามรบโบราณ คนกลุ่มหนึ่งกระโดดขึ้นปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและเข้าไปในทางเดินพวกเขาเดินตามทางเดินนั้นไปและไม่นานก็ออกจากทางเดินนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง และอยู่ในที่ที่ไม่รู้จัก เจียงเชนปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่รู้จักเขายืนอยู่ในความว่างเปล่าและมองไปรอบๆมีความมืดอยู่รอบๆและมีพลังแปลกๆซ่อนอยู่ในความมืดหลังจากสัมผัสได้ถึงพลังนี้เขาก็ผงะเล็กน้อย เพราะเขามีความรู้สึกที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีเกี่ยวกับพลังนี้นี่ไม่ใช่พลังของปีศาจจากฟากฟ้า เจียงเฉินขมวดคิ้วครั้งหนึ่งเขาเคยฆ่าหนอนจำนวนมากในเอกูมี่อิลัสชันและได้รับคริสตัลสีดำจำนวนมากจากมารดาหนอนและพลังที่นี่สอดคล้องกับพลังของแบล็กสปา ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือพลังที่นี่มีความรุนแรงและซับซ้อนมาก และพลังในสปาสีดำนั้นบริสุทธิ์มากคนอื่นๆอยู่ที่ไหนพวกเขาไปที่ไหนไม่มีวี่แววของจื่อเว่ยและคนอื่นๆที่อยู่รอบๆเจียงเฉินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขามาด้วยกันและออกจากทางเดินไปด้วยกันแต่พวกเขาก็กระจัดกระจายไปเมื่อพวกเขาปรากฏตัวในสนามรบโบราณแห่งนี้เขาไม่ได้คิดถึงมันขนาดนั้น ตอนนี้เขาสามารถแน่ใจได้ว่าสนามรบโบราณนี้เป็นสนามรบก่อนการกำเนิดของอาณาจักรทั้งสิบเป็นสนามรบที่ผู้แข็งแกร่งของโลกทิ้งไว้ให้ต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าก่อนเวลาอันยาวนานนับไม่ถ้วน และเจียงเฉินยังมีความเข้าใจที่คลุมเครือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเขาจำเหรินเหวงที่พระชราอันดับหกพูดได้เทินหกเคยกล่าวไว้ว่าเอนเลสไนเรียมจะเป็นไปไม่ได้หากไม่มีจักรพรรดิ แต่การดำรงอยู่ของจักรพรรดิมนุษย์คืออะไร เจียงเฉินอ่านเพียงบันทึกง่ายๆในจารึกบางส่วนนอกจากนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในเก้าภูมิภาคที่รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของจักรพรรดิมนุษย์ หลังจากที่มหาเทพมนุษย์ระงับความวุ่นวายสร้างอาณาจักรทั้งสิบและทิ้งคัมภีร์สวรรค์ทั้งสิบเล่มไว้เบื้องหลังเขาไปไหน ทั้งหมดนี้เป็นความลับที่ไม่รู้จักว่าเครื่องหมายตัวหนอนเจียงเฉินหายใจเข้าลึกๆไม่คิดมากเกินไป เขาเดินไปข้างหน้ามีบันทึกไว้ในจารึกที่มอบให้โดยปรมาจารย์แห่งดินแดนหงหมิงว่ามีโอกาสและโชคชะตามากมายในสนามรบโบราณแห่งนี้ เวลาของการประชุมครั้งยิ่งใหญ่นี้มีสิบยุค เจียงเฉินไม่รีบร้อนที่จะหาสิ่งที่เรียกว่าสเตลที่นับไม่ถ้วน แต่เดินไปในสนามรบโบราณแห่งนี้มองหาสิ่งที่เรียกว่าโอกาสและโชคลาภ ในไม่ช้าเขาก็ออกจากภูเขาและเห็นเมืองหนึ่ง เมืองนี้ใหญ่โต แต่ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพปรักหักพัง และมีอาคารเพียงไม่กี่หลังเท่านั้นที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ในเมืองพื้นที่แห่งหนึ่งถูกถางออกไปชั่วคราว และกลายเป็นที่ลงจอดของสิ่งมีชีวิตมากมาย เจียงเฉินปรากฏตัวบนถนนโบราณนอกเมืองผ่านซากปรักหักพังและมาถึงพื้นที่ที่สมบูรณ์แห่งนี้ ข้อมูลข้อมูลขายข้อมูล ทันทีที่พวกเขามาถึงบริเวณนี้พวกเขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เมื่อได้ยินเสียงนั้นเจียงเฉินมองดูบนถนนไม่ไกลพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนพื้นมีสิ่งของแปลกๆอยู่ข้างหน้าเขารวมถึงกระเบื้องโบราณและม้วนกระดาษที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาเรียกเสียงดัง ที่อยู่โดยละเอียดของ Infinity Monument อัจฉริยะที่ต้องการเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อ Infinity Ranking ไม่ควรพลาดหากคุณพลาดโอกาสนี้จะหาได้ยากอีกหลังจาก Infinity Monument ย้ายออกไป เดอะ ความลับสุดยอดของสนามรบโบราณ เพียงคุณต้องจ่ายดาว Origin Stone จำนวนเล็กน้อยเพื่อแลกกับมัน พระชราตะโกนอย่างหนักมีสิ่งมีชีวิตมากมายผ่านไปมาแต่ไม่มีสักตัวที่เต็มใจจะคุยกับเขาเจียงเฉินเดินไปและนั่งลงข้างเขา อันดับที่หกไม่สนใจเจียงเฉินเลยแต่ยังคงตะโกนเสียงดังพระชราด้วยตัวตนของคุณคุณจะกลายเป็นพ่อค้าเร่ขายถนนได้อย่างไร คุณต้องการทำสิ่งใดกันแน่เจียงเฉินถามด้วยความสงสัย จากนั้นเลี้ยวที่หกก็หยุดลงเหลือบมองเจียงเฉินและพูดอย่างเกียจคร้านนี่เจ้าเด็ก ครั้งล่าสุดที่ฉันจากไปฉันไม่ได้พบคุณมาระยะหนึ่งแล้วฉันไม่ได้คาดหวังว่าความแข็งแกร่งของลูกคุณจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วและคุณก็มั่นคงและมั่นคงมากมันเข้าสู่ขั้นปลายของเทียนจีดาวแล้ว ฮิฮิเจียงเฉินหัวเราะเบาๆพระชราคุณรู้จักคัมภีร์สวรรค์หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของหลิวซวนก็แข็งเล็กน้อยและมองไปที่เจียงเฉินทันทีด้วยรอยยิ้มบนหน้าแก่ของเขา เจ้าต้องการทำอะไรเจ้าหนู เจียงเฉินโน้ม ตัวใกล้ชิดและมองเขาเขากระซิบข้างหู คุณรู้จักเรนหวงคุณน่าจะรู้จักชิฟางไท่ซางจริงด้วยคุณรู้จักความรู้เฉพาะของชิฟางเกี่ยวกับสวรรค์และโลกเมื่อได้ยินเช่นนี้ลีอูฉวนกอดไม่ได้ที่จะกระโดด ขึ้นเมื่อตระหนักว่าเขาสูญเสียความสงบเขาย่อตัวลงทันทีมองไปที่เจียงเฉินด้วยความสงสัยในสีหน้าของเขาและถามว่า นี่เป็นความลับอย่างแน่นอนยกเว้นผู้ที่แข็งแกร่งจากยุคนั้นที่ไม่มีใครรู้ แต่ผู้แข็งแกร่งในยุคนั้นผู้รอดชีวิตเกือบตายแล้ว และที่เหลือคือผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมในสงครามและโดยพื้นฐานแล้วไม่รู้เรื่องเหล่านี้คุณรู้ได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะรู้ได้อย่างไร ฉันเป็นคนถามคุณตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับจักรพรรดิที่สาบสูญคืออะไรเกิดอะไรขึ้นในอดีตอันไกลโพ้นสิ่งที่เรียกว่าปีศาจนอกโลกคืออะไรเจียงเฉินถามชุดคำถาม คำถามของเขาหยุดในเทิร์นที่หกฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หลิวจวนพูดด้วยใบหน้าที่สับสนดูเหมือนฉันจะสูญเสียความทรงจำที่สำคัญไปอย่างหนึ่งต่อไป หลิวจวนก็พูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับเขา ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตอันไกลโพ้นนั้นดูเหมือนฉันหลับไปนานแล้วฉันตื่นขึ้นมาในสนามรบโบราณหลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมีเพียงเศษเสี้ยวบางอย่างในความคิดของฉันเศษเสี้ยวเหล่า นี้เกี่ยวกับสงครามครั้งใหญ่และมีภาพความทรงจำบางส่วนที่กระจัดกระจายฉันรู้จักจักรพรรดิและบางชื่อแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันมีความสัมพันธ์อะไรกับพวกเขา ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตของฉันค้นหาสิ่งเหล่านี้เพียงพยายามค้นหาว่าฉันเป็นใครและมีความสัมพันธ์อย่างไรกับพวกเขา แต่หลังจากค้นหาเป็นเวลานานฉันไม่พบอะไรเลยเมื่อพูดถึงเรื่องนี้หกมีบางโอกาสที่น่า ผิดหวังเจียงเชนฟังอย่างระมัดระวังและเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เขาถามอีกครั้งแล้วตอนนี้คุณค้นพบอะไรแล้ว เทิร์นหกกล่าวว่าฉันพบว่าหลังจากที่ฮิวแมนโซเวเรนปราบปรามปีศาจนอกท้องฟ้าเขาแบ่งเอนเลสออกเป็นสิบโดเมนแล้วเขาก็หายไปฉันเคยไปที่ซากปรักหักพังโบราณหลายแห่งและตามภาพความทรงจำในใจของฉัน ฉันไปที่สถานที่ที่จักรพรรดิมนุษย์เคยพักฉันไม่ทราบรายละเอียดของราคา แล้วทำไมสิ่งมีชีวิตในยุคนี้ถึงไม่รู้เกี่ยวกับจักรพรรดิมนุษย์หรือการต่อสู้ก่อนหลายปีที่ไม่มีที่สิ้นสุดพูดตามตรรกะแล้วไม่ว่าการสูญเสียจะหนักหนาเพียงใดในการสู้รบครั้งนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดใน เอนเลสก็จะไม่พินาศใช่ไหมเจียง เฉินถามคำถามในใจของฉัน ฉันไม่รู้ลีอูฉวนกลอกตาและพูดว่าบางทียูเทียนดาวความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกลบไปและบางทีสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดอาจจ่ายราคาหนักในการต่อสู้ครั้งนั้น และมีคนที่แข็งแกร่งที่ไม่ไม่ต้องการให้ลูกหลานของพวกเขามีความทรงจำเหล่านี้พระเจ้าลบความทรงจำเหล่านี้ซะ งั้นเหรอเจียงเฉินมีพิรุธฉันได้พูดทุกอย่างที่ฉันควรจะพูดแล้วบอกฉันทีว่าคุณรู้จักชิฟางไท่ซางจริงได้อย่างไร คุณรู้ความลับของหนังสือสวรรค์ได้อย่างไร ลิวจวน มองไปที่เจียงเชนอย่างสงสัย เจียงเชนหัวเราะเบาหัวเราะเบาและพูดว่า ฉันอยู่ในคิงยุนคอลเลจและเข้าสู่ภาพลวงตาเอกูมี่ที่ผู้ก่อตั้งคิงยุนอะคาเดมี่ ทิ้งไว้ในภาพลวงตาฉันเข้าร่วมในการต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้ายจากนอกท้องฟ้าในระหว่างการทดสอบหนึ่งจากจุดตรวจ ฉันเข้าไปในสถานที่ลึกลับที่ซึ่งฉันได้เรียนรู้พระสูตรของชีฟางไท่สร้าง และได้รับความลับของหนังสือสวรรค์ไม่ควร ลิวจวนพูดด้วยใบหน้าที่สับสนพระคัมภีร์ที่ทิ้งไว้โดยจักรพรรดิแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งในเคออสเรียวคุณเข้าใจได้อย่างไร เจียงเฉินไม่ตอบคำถามนี้แต่ถามอีกครั้งมีสิบนิกายในสิบโดเมนมันถูกทิ้งไว้โดยจักรพรรดิหรือไม่ จุดประสงค์เพื่อปกป้องหนังสือสวรรค์ในทุกๆนิกายมีระดับที่คล้ายกับภาพลวงตาหากคุณโชคดีคุณจะได้พบกับชิฟางไท่ซางจริงที่จักรพรรดิทิ้งไว้ใช่ไหมเขายักหน้าและพูดว่าดูเหมือนจะเป็นเช่น นั้นจริงเท็จประการใดข้าพเจ้าไม่ทราบ พระชรากับชายหนุ่มนั่งคุยกันอยู่ที่ถนนเจียงเฉินถามคำถามมากมายแต่พระภิกษุชราอันดับที่หกดูเหมือนจะไม่มีความทรงจำในอดีตดังนั้นคำตอบของเขาจึงคลุมเครือมาก ไอ้หนูเจ้ารู้จักไฟนำทางหรือไม่หลิวฉวนถามขึ้นทันใด เจียงเฉินดูงุนงงและถามแสงนำทางอะไรหลิวจวนหยิบคัมภีร์โบราณออกมาเปิดมันและสลักอักขระลึกลับบางอย่างลงไป เจียงเฉินถามว่า นี่คืออะไร พระชราระดับหกอธิบาย ฉันพบสิ่งนี้ในโบราณวัตถุที่จักรพรรดิประทับอยู่ และมันถูกบันทึกไว้ในม้วนกระดาษโบราณว่าจักรพรรดิเสด็จไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก สถานที่นี้คือ ตั้งอยู่ในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดและง่ายต่อการหลงทางในความมืด เพื่อนำทางคนรุ่นต่อไปจักรพรรดิมนุษย์ได้ทิ้งแสงนำทางไว้เป็นพิเศษ มันถูกบันทึกไว้ในม้วนกระดาษโบราณตราบเท่าที่คุณพบมัน นำทางตะเกียง จากนั้นคุณสามารถเข้าสู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตามรอยเท้าของจักรพรรดิและค้นหาจักรพรรดิ หลังจากที่หลิวจวนพูดสิ่งเหล่านี้ เจียงเฉินก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นคือสถานที่มืดในส่วนลึกสุดของโลกมืดของจักรวาลเผ่าพันธุ์มนุษย์ สถานที่อันมืดมนนั้นก็ไม่อาจหยั่งรู้ได้ เต็มไปด้วยความมืดอันไร้ขอบเขต และมันง่ายที่จะหลงทางในความมืด ตะเกียง เขาอดคิดไม่ได้ทันใดนั้นภาพก็ปรากฏขึ้นในความคิดของฉัน นอ รูปประทีปน้ำมันที่ปรากฏในที่มืด รูป ซึ่งแวบไปอย่างรวดเร็วในที่มืด ฉันจำได้ว่าฉันดูเหมือนจะเห็นแสงนำทางที่คุณพูดถึง จริงเหรอ ลิวจวนดูตื่นเต้นและอดไม่ได้ที่จะดึงเจียง เชนถามว่า ที่ไหนที่ไหน ไหวเรื่องตะเกียงน้ำมันก็จริง อย่างไรก็ตามการคำนวณนั้นผิดพลาด ต้นกำเนิดของพระชราผู้นี้ไม่เป็นที่รู้จัก เขาไม่กล้าพูดว่าเขาเป็นมนุษย์จากเคออสเรียวถ้าข่าวรั่วไหลออกไปเขาจะดึงดูดชายที่แข็งแกร่งจากนายเรียมเพื่อตามล่าเขา แม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่กลัวแล้วและหวูเซียวเหยายังคงมีอยู่แต่เขาก็เกือบจะเผชิญหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแบบไหนก็ตาม อย่างไรก็ตามการลดปัญหาเล็กน้อยก็เป็นปัญหาเล็กน้อย สถานที่อันมืดมิด พระชราอดไม่ได้ที่จะพึมพำด้วยสีหน้าครุ่นคิดและในใจของเขาภาพบางส่วนก็ปรากฏขึ้นภาพเหล่านี้ดูเหมือนจะเชื่อมต่อกันเพื่อสร้างภาพความทรงจำที่สมบูรณ์ ในขณะนี้ดูเหมือนว่าจะมีพลังลึกลับปรากฏขึ้น บังคับขัดจังหวะภาพความทรงจำของเขาร่างของเขาล้มลงกับพื้นอย่างช่วยไม่ได้ และมีปรากฏการณ์ออกมาเต็มปาก เลือดของเขาไหลลงบนพื้น มันกลายเป็นสีดำทันทีและพื้นดินก็สึกกร่อนทันที เจียงเชนไม่สามารถช่วยมองไปที่พื้นได้ บริเวณที่สึกกร่อนบนพื้นดินเต็มไปด้วยออร่าสีดำ ในออร่าสีดำเจียงเฉินสัมผัสได้ถึงพลังเช่นเดียวกับคริสตัลสีดำ เขาอดไม่ได้ที่จะจ้องมองที่พระชราอันดับที่หกด้วยเลือดที่มุมปากของเขา เขาพึมพำอย่างสงสัยในใจ พระชราผู้นี้มีพลังของปีศาจต่างดาวได้อย่างไร ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกปีศาจต่างดาวโจมตีและทิ้งพลังนี้ไว้ในร่างกายของเขา หรือตัวเขาเองเป็นปีศาจต่างดาวที่โชคดีในการต่อสู้ ก่อนหลายปีที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขารอดชีวิตและซ่อนตัวอยู่ในเก้าภูมิภาคที่ไม่มีที่สิ้นสุด จุดประสงค์คือค้นหาจักรพรรดิรั่วไหลข่าวของจักรพรรดิและทำลายจักรพรรดิอย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นคำถามมากมายปรากฏขึ้นในใจของเจียงเฉอ นาฬิกา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็กลับมามีสติสัมปชัญญะ มองดูพระภิกษุชราระดับหกแล้วถามว่า ผู้อาวุโสท่านสบายดีไหม